บินด่วนพร้อมคณะไปจังหวัดกระบี่แล้วนะคะนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยพร้อมรัฐมนตรีของพรรคภูมิใจไทยไม่ว่าจะเป็นนายพิพัฒน์รัชกิจประการนางสาวสบิดาไทยเศรษฐ์นายภราดรปริศนานันทกุลนางสาวศศิธรกิติธรกุล และนางสาวไตรสุรีไตรสรณกุล เลขาธิการนายกรัฐมนตรีไปประชุมหัวหน้าส่วนราชการในพื้นที่อำเภอเมืองกระบี่ค่ะ โดยทันทีที่นายกรัฐมนตรีเดินทางไปถึงก็มีกลุ่มสมัชชาคนจนที่มาปักหลักรอชูป้ายพร้อมทั้งธงสัญลักษณ์ของกลุ่มเรียกร้องให้เร่งแก้ปัญหาที่ดินทำกิน จากนั้นนายกรัฐมนตรีจะไปเป็นประธานในพิธีการเปิดงานรวมพลคนกินเจจังหวัดกระบี่ครั้งที่ 19 ที่บริเวณศาลหลักเมืองกระบี่และมีการพบปะกลุ่มสตรีแม่บ้านอบจ.กระบี่และอสม.กระบี่ท่ามกลางการจับตามองถึงกำหนดการเพรสทัวร์เพื่อสื่อสารประชาสัมพันธ์ท่องเที่ยวปลอดภัยจังหวัดกระบี่ซึ่งเน้นกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่ให้สอดรับกับนโยบายรัฐบาล แต่ไม่เพียงนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีของพรรคภูมิใจไทยที่ลงพื้นที่เท่านั้นนะคะภายในงานก็ยังมีสสจังหวัดกระบี่ทั้งนายกิตติกิตติธรกุลสสเขต1นายธีระเดชตั้งมั่นก่อกิจสสเขต2นายสฤษดิ์พงษ์เกี่ยวข้องสสเขต3ซึ่งเป็นสสจากพรรคภูมิใจไทยก็ไปร่วมงานด้วยนะคะก็เลยมองกันว่าอาจจะมีนัยยะทางการเมืองซ่อนอยู่ด้วยค่ะ